พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย อย่างงามเลย ดอกก็เก็บแล้ว โอ้ย ค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย สีม่วงก็บ่แม่นม่วง อันม่วงซ้ำหนึ่งพี่น้อง ม่วงจังหนึ่ง กะสวัสดีเอฟซีสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย บ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันในบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาในป่า เห็ดยูคาพี่น้อง มาเก็บเห็ดยูคา อันนี้เป็นต้นยางยายปลูกไว้ 3-4 ปีแล้วล่ะ คาดว่าคือสิได้เก็บเห็ดละโงกปีต่อไป <laughs> คิดว่า นี่ก็มาเก็บเห็ดยูคาอยู่แล้ว นี่ก็เริ่มออกแล้ว แต่ว่าออกบ่ทันหลาย ได้มาเอาเทื่อหนึ่งได้ก็ได้จักแกงนี่ล่ะ นี่เพิ่นออกรอบสองแล้วพี่น้อง พี่นี่ออกรอบสอง เฮามาลุ้นมาตามเบิ่งนำยายเด้อ สิได้หลายได้น้อยส่ำใด อันนี้มาพ้อ โอ้ย พี่น้อง อย่างงามเลยพุ้นน่ะ เห็ดยูคา พุ้นน่ะ มีสามสี่ดอกอยู่เหง้ายูคา เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ชึบ โอ้ย ดอกอย่างสวยเลยพุ้นน่ะ บรรยากาศ บรรยากาศป่ายูคา ป่าเห็ดเผิ้งขม ป่าใหม่ของยาย เพิ่งเริ่มออกปีแรก เพิ่งได้เก็บไปเทื่อแรกหั่นก็จักประมาณจักถ้วยนี่ล่ะ มาหาเบิ่งอีกรอบนี่เพิ่นออกใหม่อีก แดดออกแล้ว ฮ้อนแล้ว มันหันอากาศครึมเครือ คือฝนสิตกนี่ล่ะ บาดนี้ฮ้อนแล้วพี่น้อง โอ้ มันมาพ้อเห็ด ป๊าด เห็ดออกเป็นจุ่มเลย พุ้นน่ะ ว้าว พุ้นน่ะ ป๊าด อย่างงามเลยพุ้นน่ะ หมู่หนึ่งน่ะ ให้มันซะก่อน น้องพี่น้อง โอ้ย อย่างงามเลย เห็ดออกใหม่เด้อพี่น้อง ป่าใหม่ของยาย ปลูกยูคาไว้ สิเข้า 5 ปีที่ 5 นี่แหละ 5 ปีก็ว่าได้ดอก ว่าปลูกเดือนพฤษภา ก็เดือนนี้แหละ ครบ 5 ปีแล้วล่ะ ออกเห็ดเลยพี่น้อง ออกเห็ดแล้ว เห็ดไหม จุ่มกันอยู่ โอ้ย ดอกเห็ด ถ้าเพิ่นบานมันสิคักกว่านี้เนาะ โอ้ย ฝนบ่ตกอาจสิเหี่ยวแห้ง ต้องได้เก็บเอาซะก่อน ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้วเด้อ โอ้ย เป็นกลุ่มนึง เอาซะก่อนพี่น้อง อุ้ย จุ่มนี่ ปาด มาพ้อหม่องนี่ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ อย่างงามเลยพุ้นน่ะ ดอกนี้แฮงบักใหญ่ โอ้ย อย่างงามเลย ระวังได้ดี อึ๊บ โอ้ สวยสวย ปึ๊บ โอ้ หลายเติบแล้วเด้อ ชึบ หม่องนี้ หม่องนี้ โอ้ งามเลยคุณนะ ดอกพอเก็บแล้ว ตัดเอาหม่องสิกินได้โลดเด้อพี่น้อง ตัดเมือหลายก็ได้เอามาเฮ็ดคือเก่า โอ้ย ดินเริ่มแห้งแล้ว ฝนบ่ตกกะ ดอกเห็ดก็สิแห้ง โอ้ โอ้ย อย่างงามเลย เงานี่แม่ โอ้ย เห็ดอันนี้มางามแท้ โอ้ย สีม่วงก็บ่แม่นม่วง ม่วงซ้ำหนึ่งพี่น้อง ม่วงจังหนึ่งนะ งาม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  ว้าว อือฮึฮึ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย อย่างงามเลย เงานี่แม่ ปล่อยให้บานเฮาสิ ดอกใหญ่คัก เห็ดในป่านี่ คาดว่าคือสิได้ส่ำนี่ล่ะ นี่แต่ดอกงามๆ เด้อพุ้นน่ะ โอ้ย ดอกงามคักอีหลีเด้ เห็ดหมู่ ยายกะสิพาไปเก็บนำคูตื่ม ในป่านี่ก็คือสิออกส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ซึ่งเหลืออยู่หั่นก็บ่ทันได้ใหญ่ อันนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ปานใด ยายก็เก็บเอาซื่อๆ มาเติมกันกับอยู่ป่านั่น เข้าไปเก็บนำคูมันซะก่อนพี่น้อง นี่ไหนเบิดแล้วล่ะ เบิดหม่องออกแล้ว ออกบ่หลาย ออกสองสามจุ่ม ถ้ามาหานำคูพี้ซะก่อน โอ้ มื้อนี้ก็แดดฮ้อนคักอยู่เด้ มันสิออกบ่ โอ้ มานี่ได้พวกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง มานี่ได้สามสี่ดอก สี่ห้าดอกอยู่ดอก ห้าดอกบ่แม่นสี่ โอ้ เห็ดอยู่ป่านี่งามคักอีหลี ป่าหก ป่าหญ้าหก ป๊าดเหีย ป๊าดเห็ดนะ โอ้ เก็บเอา โอ้ เก็บเอาเลยดอก ดอกใหญ่พอเก็บอยู่ดอก สามสี่ดอก จ่งไว้ซะก่อน โอ้ ดอกน้อย อุ้ย ตั้งกล้องยากพี่น้อง ขาสั้น ขาหน้าสั้น เด้อ สิบ่เห็นฮอดดอกเห็ด ป่ากะฮกบัด โอ้ย ขาแม่ ขาเห็ดจั่งใด๋มายาวคักพุ้นน่ะ งามงามงาม พุ้นน่ะ โอ้ย แดดก็ออกมาบัดนี้ ตาย ตาย ฮ้อนบัดนี้ ก็แดดฝนแท้ๆ เลย ป่าเด้อพี่น้อง ป่า ป่า นี่ตัวหญ้า ป่าหญ้า บ่ค่อยเห็นดอกเห็ดปานใด เห็ด เห็ดอยู่ปนป่า เห็ด เห็ดพี่น้อง เห็ดอยู่ปนป่าหญ้า ดอกอย่างงามอย่างสวยเลย โอ้ เห็ดนี่ ดอกงาม ดอกเห็ดบองนี่บ่ผิดหวัง มีแต่ดอกใหญ่ๆ มาเก็บยามใดก็ได้ เก็บนำป่าหญ้า โอ้ สองดอกนี่ นี่ โอ้ ดอกน้อยๆ กำลังเกิดก็มีค่ะนะ อ้าว กี่ดอกนึงนะ โอ้ โอ้ย ขาพี่น้องเอ้ย มันขาเห็ดก่อ อีกดอกหนึ่ง ต้นไว้กะบ่ใหญ่เด้อนี่ โอ้โห เห็ดเงานี่เลย ปาด ปาด เกือบมันบ่เห็น โอ้ย อย่างงามเลยพี่น้อง งามคักงามแน่ เกือบมันบ่เห็นหญ้าปก เห็ดอยู่นำป่าหญ้า ยายสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ นำป่าหญ้าเก็บ ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ เพราะว่ามีหม่องตั้งกล้อง แล้วเก็บไปเบิดพุ้นละ เขายังสิถ่ายสรุปให้เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ ไปพุ้นน่ะ ป่าหญ้ากะฮกบัดนี้ ท่ากะสั้น นำคันคู เห็ดกะหมานเติบอยู่ ได้ใกล้สิเต็มตาแล้วล่ะ ได้เก็บไปซะก่อน เดี๋ยวสิสรุปผลงานให้เบิ่ง โอ้ย มาตีเห็ดแท้เนาะบัดนี้เนาะ ย่างมาบ่เห็นพุ้นน่ะ เห็ดมันมีตั้งหลายดอก อยู่กลางเคิ่งย่างมาบ่เห็น มีแต่ป่า ป่าหญ้า เดี๋ยวบ่เห็นเห็ดดอกสีม่วงๆ มันยากอะ ก็สิเบิดหม่องหาแล้วล่ะพี่น้อง คู่นี้ก็สิได้ส่ำนี่ล่ะ เทิงอันอยู่ไฮ่พุ้นนำแด ได้บ่เต็มตาซ้ำ เห็ดบ่ได้เต็มตาซ้ำ เอาละเด้อพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขม ตานี้คือสิได้ส่ำนี่ล่ะ บ่เต็มตาซ้ำ กะเห็ดกะบ่ทันได้ใหญ่ กะมีเทิงกะออกบ่ค่อยหลายปานใดรอบนี้พี่น้อง ฝากคือเก่าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยาย อีสานบ้านดุงกับยายพี่น้อง พ้อกันได้สองทางเด้อ ทางเพจและทางยูทูบพี่น้อง ชื่อเดียวกัน นี่ยายก็ขอลาไปก่อน คลิปนี้ก็คือสิจบคลิปเท่านี้ล่ะ มื้อใหม่คลิปใหม่พ้อกันใหม่เด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า